สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Weekly C3 กับซีฉัตรปวีนะคะ คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าซีพูดอยู่เสมอว่าเทคโนโลยีเนี่ยอยู่ทุกที่ค่ะ วันนี้ซีมีอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่จะทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานได้อย่างสนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ และเทคโนโลยีนี้มีการใช้จริงแล้วที่แคลิฟอร์เนียค่ะ นี่คือการที่ตำรวจนั้นเขาใช้เทคโนโลยีเพื่อทำนายการก่ออาชญากรรมได้ค่ะ ฟังดูแล้วไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าตำรวจเมืองซานตาครูซรัฐแคลิฟอร์เนียเขาทดลองใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการทำนายความน่าจะเป็นในการเกิดอาชญากรรมในพื้นที่ที่เขาระบุเอาไว้ค่ะ ชื่อของโปรแกรมนี้ไม่มีการเปิดเผยไม่ได้ตั้งชื่อมานะคะ แต่ที่แน่ๆ มันสามารถคำนวณและพยากรณ์การเกิดอาชญากรรม โดยใช้การวิเคราะห์แนวโน้มตั้งแต่ข้อมูลในอดีต ลองเทียบจากประสบการณ์การเกิดมานะคะ จากฐานข้อมูลของตำรวจ ซึ่งถือว่าเป็นการทำนวัตกรรมใหม่ที่มาใช้ในวงการตำรวจค่ะ ตั้งแต่โปรแกรมนี้ถูกเอามาใช้จริง มี feedback จากหน่วยงานทางด้านกฎหมาย ออกมาในแง่บวกเยอะเลยทีเดียวค่ะ ที่บุคลากรที่อยู่เบื้องหลังนี่ร่วมกันคิดค้นพัฒนาโปรแกรมนี้ รวมกันอยู่หลายสาขาวิชาด้วยกันนะคะ คือเขาเอานักคณิตศาสตร์ นักมนุษยวิทยา และนักอาชญากรรมวิทยา ซึ่งในปัจจุบันมีสถานีตำรวจเมืองซานตาครูซเมืองเดียวเท่านั้นที่ใช้โปรแกรมตัวนี้ค่ะ แต่ไม่แน่นะคะ อนาคตถ้ามันได้รับความนิยมถูกนำไปใช้ในสเกลที่เยอะขึ้นแน่นอน ไม่เพียงแค่ตำรวจจะลดการเกิดอาชญากรรมได้ ชีวิตความปลอดภัยประชาชนก็จะดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ คือต่อไปเนี่ยไม่ใช่แค่ไปตามหาอาชญากรรม แล้วก็ตามจับผู้ร้ายเท่านั้นว่างๆนะคะ ก็มาคำนวณดูว่าที่ไหนเกิดอาชญากรรมบ่อย แล้วก็ทำนายการเกิดได้ด้วย ตอนนี้เรามีคลิปปิดท้ายคลิปนี้น่ารักมากๆนะคะ สาวๆดูแล้วอาจจะร้องกรี๊ดกราดได้เลยทีเดียวค่ะ
Cake,
Baker's man.
baker's man. Bake me a cake
Bake me a cake as fast as you can.
fast as you can.
Roll it.
Roll, dude, that's not roll it.
Hey, no, why'd you dropped it, man.
That's not roll it. That's not roll it.
You quit. You no, yes, it is.
That's not roll it.
Are you
No, it's not. No, you don't not.
what
I'm not gonna do it if you don't know. No,
I know how to roll it. Are you
just stop. You don't even.
hold on.
Who's that?
What creeper?
Hello, creeper.
What's good? What's
Ready?
patty cake, patty cake, baker's man.
Patty cake, patty cake, baker's man.
Bake me a cake as fast as you can.
Bake me a cake fast as you can. Roll.
Roll. Ow, hey, dude,
Oh, dude, what's that? What's that?
you
ตลกตอนที่มีคนพากย์นี่เลยนะคะ
Stop.
แหมแมวก็ตบแผะกันไปนะคะ อะไรที่เราไม่เห็นก็ใช่ว่าจะไม่มีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ